จบไปเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหก็ยังอุตส่าห์ได้เอาบ๊อบ โอ้โห ยังไงดิ ทุกคนครับสถานการณ์ตอนนี้เรากำลังมีลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับผมถึงแม้ว่าจะในฐานะทีมที่เป็นรองที่สุดแล้วกันแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่ารอบรองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถผ่านอาร์เซนอลไปได้นะกูไม่เจิมแล้วกัน <laughs> ส่วนในเกมลีกเนี่ยตอนนี้เราเหลือการแข่งขันกันอีกแค่สามเกมนะครับนั่นหมายความว่าเราอาจจะจบซีรีส์นี้ใน part หน้าหรือไม่ก็ part นี้เลยนะครับขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันมาถึงวันนี้เนี่ยก็ผ่านมาสิบตอนแล้วนะครับที่พวกเราตามให้กำลังใจเด็กที่ชื่อว่าบ็อบบาซูก้าหรือถ้าตีเป็นเวลาในโลกความจริงเนี่ยก็ประมาณสองเดือนกว่าๆแล้วนะครับซึ่งตอนนี้บ็อบบาซูก้าเริ่มมีพัฒนาการทางด้านร่างกายแล้วนะครับผมนี่คือบ็อบบาซูก้าตอนที่เข้าสโมสรมาวันแรกนะครับผมส่วนนี่คือร่างของบ๊อบปัจจุบันครับ ดูคมเข้มขึ้นนะเอาจริงส่วนสูงเนี่ยขึ้นมาประมาณสี่เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ร่างกายมีความ lean ขึ้นกล้ามเนื้อชัดขึ้นเอ้า perk ใหม่ปลดล็อกพอดีใส่เลยแล้วกันที่เหลืออยู่ตอนนี้มี power header นะครับมีทุ่มไกลอืมทุ่มไกลนี่จำเป็นไหมวะไม่เคยเล่นสายทุ่มไกลเหมือนกันนะแล้วก็มี jockey นะครับ flair acrobatic press proven โอ้โหไม่มีไหนที่แบบน่าสนใจเลยวะใส่เป็นจ็อกกี้ไปก่อนแล้วกันเผื่อเราจะ control เกมรับได้ดีขึ้นเวลาเราเปลี่ยน speed จาก jog เป็นวิ่งปกติถ้าลองใช้แล้วไม่ค่อยเห็นผลผมจะไปใส่ power header นะเดี๋ยวจะมงให้หัวบวมเลยโกนหัวมารอแล้วเนี่ยหน่วยก้านล่าสุดตอนนี้โอ้โห ดูแบบว่าเออค่อยสมสัดสมส่วนหน่อยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับหนักหนึ่งร้อยสิบน้ำหนักเนี่ยลดลงมาห้ากิโลนะครับเรียกได้ว่าฟิตร่างกายพร้อมรับเกมใหญ่เลยวันนี้ทุกคนจำได้ปะเมื่อตอนที่แล้วเราเจอบาเยิร์นมิวนิกสามเกมติดเป็นศึกระหว่างเสือเหลืองกับเสือใต้ใช่ไหมมีแต่เสือเต็มไปหมดพูดถึงเสือเยอะมากนะครับผมที่สำคัญพรคลิปที่แล้วก็เกี่ยวกับเสือ part นี้ อี เอ จัดให้ครับสตั๊ดลายเสือ <laughs> โอ้โหเหลือจะเชื่อ Tempo Elite Mercurial อุ้ย Mercurial ก็สวยว่ะแต่ผมชอบแบบไม่หุ้มข้อมากกว่านะครับผมเออวันนี้สตั๊ดใหม่เข้ามาถูกใจว่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นพรวันนี้สำหรับใครที่กดไลค์ผมขอให้คุณได้ใหม่นะครับผมอะไรก็ตามที่มันที่มันเป็นอันใหม่อะเนาะมีมีอันใหม่นี่ไม่เอานะ <laughs> ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเลกแรกครับวันนี้เราบุกไปเยือนอาร์เซนอลนะครับผมที่เอมิเรตสเตเดียมโอ้โหแล้วได้เจอบ๊อบบาร์เบอร์ด้วยถือว่าชิมลางก่อนไปอังกฤษ <laughs> ยังไง กิเทนเอาอันนี้พลิกหรือไปเองหรือยังไงหรือส่งกูเอาจังหวะนี้เลี้ยงลายก่อนสวยโอ้โหดึงจังหวะสวยมากไอ้เกมชื่ออะไรนะช่างมันกูยิงก่อนแล้วกันลูกนี้ยัดเข้าไปเลยแล้วโอ้โห บาร์เบอร์อันนี้โอ้โหเกือบได้กระทบไหล่คุณลุงแล้วยังไงคาราฟิโอลี่ให้ไปที่มาร์ติเนลลี่ครับมิเกลเมริโนมีสองตัวโอเดกาดโอเดกาดต้องเลี้ยงลายกับเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเพื่อนจะงงกันประกบตัวเอ้ย แค่แค่ อ่ะไม่เป็นไรเรายังพอมีเวลานะครับผมของแค่นี้จิ๊บจิ๊บเรากลับมาได้เออเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ซาก้าซาก้าต้องระวังครับตัวนี้พลิกทีเดียวกูก็หลงแล้วเนี่ยโอ้ย บาเบอร์แย่เออนั่นแหละดีทางขวาออกขวาไปก่อนออกขวาไปก่อนอ่ะพอบอกออกขวาแม่งมาซ้ายเอาแล้วไปขวาเสียด้วยจังหวะนี้คาราฟิโอรี่ให้มาที่โอเดกาดเล่นกับดีแคนไลท์ครับโอเดกาดพลิกมาเล่นกับเมริโนต่อมาที่มาติเนลลี่เคาะกับบาเบอร์มาติเนลลี่บาเบอร์ให้มาที่คาราฟิโอรี่บูกายาซาโกออกซ้ายไหมออกมาเจอเจอไม่เอาหาย <laughs> ชิบหายแล้วอย่านะโอ๊ยติดเซฟโคเบลครับผมว่าเราต่อบอลสู้อาร์เซนอลยากว่ะต้องอาศัยจังหวะสวนเนี่ยครับกินเทนรอก่อนได้รอก่อนได้คิดไม่ออกรอก่อนได้ครับทางซ้ายนี่โล่งเป็นทุ่งเลยสร้างคอนโดได้ประมาณสองแถวแล้วเนี่ยยังไงจังหวะนี้เอาเอาอะไรวะน่ะเช็คไลน์ก่อนเช็คไลน์ก่อน ยังไงครับเสาไกลมี สวยบ็อบบาซูก้ามงโอ้ ยังไง อะไรเอ่ย ฮะมงออกเองด้วย เฮ้ย มึงไปฝึกมงใหม่ไหมบ๊อบโอ้โห มึงได้พยายามกดลูกบอลให้มันลงบ้างไหมเนี่ยผมรู้แล้วผมว่าผมไปใส่ power header ดีกว่าวะเพราะว่าจ็อกกี้ก็ดูไม่ค่อยจะเห็นผลเท่าไหร่นะครับผมเอาจังหวะนี้ก่อนครับยังไงข้างในมีลองครอสเร็วไปตัวสองยังไงพุ่งถึงหรือเปล่าด้วยโอ้โหติเซฟตัวซ้ำไม่มีครับแล้วมงลูกนี้เข้าทางปืนแล้วกดด้วยซ้ายติดบล็อก เป็นไว้ครับ <laughs> แล้วก็จบครึ่งแรกไปเลยครับผมเรายังตามอาร์เซนอลอยู่หนึ่งลูกนะครับลำบากเลยแบบนี้โอ้โห ปกติเสมอกันก็เล่นยากอยู่แล้วนี่ไปตามหลังด้วยครับเปลี่ยนมาเล่นฝั่งนี้ผมว่าน่าจะดีขึ้นเพราะว่าได้ใกล้กับแฟนๆเสือเหลืองนะครับผมกำลังใจเพียบบอกเลยปั๊บหักแล้วกิเทนยังไงกิเทนไหลต่อสวยข้างในกรอบต้องมีเติมนะไม่งั้นไม่มีประตูนะมึงรออะไรกันเนี่ยหักเข้าไปแล้วยิงเอ้ยซ้ำระยะมึงตบหัวไปแล้วยิงโอ้โหไม่ได้ครับเดนิโอกิเทนเล่นกับคูราซี่ ไป invert หน่อยบ๊อบไม่งั้นน่าจะตีเสมอยากว่ะอาร์นอนเนี่ยโอ้โหตรงกลางแม่งเขาคือตรงกลางทีมกูหายเลยเกมเนี้ยปาสกาลกรอสเอยอะไรเอยเนี่ยคือแบบไม่ได้เล่นกับบอลเลยนะครับผมสวย ยังไงหรือเราต้องไปเป็นกองกลางเองไม่รู้ออกซ้ายไปก่อนที่กิเทนกิเทนลากไปจังหวะนี้มีบ๊อบสวยมากโอ้โหแต่ว่าลูกนี้ขาดไปนิดนึงแต่ว่ายังได้ครับบ๊อบบาซูก้าโอ้ยให้ข้างหน้าเลยละกันยังไงหนึ่งหนึ่งไม่รอดแทงมาแล้วยิงเฮ้ย ไม่เข้าได้ยังไงวะน่ะ หงตั้งสวยเฮ้ยบ๊อบบาเบอร์อย่ามายุ่งกับผมผมขอเกิดหน่อยพี่ ไซก้อยนะลูกนี้ติดซ้ายแล้วนะทุกคนบ๊อบ ยังไงเพื่อนเติมอ่างงั้นเราหลอกออกขวาหลอกขวาลึกอีกทีนึงแล้วหักเข้าไปตรงกลางนั่นแหละ วิธีการแก้มิดฟิลด์ไม่ทำงานจังหวะนี้กิเทนยังไงกิเทนไหลมากูเกิดวันนี้แหละเอ้า ผมว่านะเจอกับอาร์เซนอลน่ะเราเล่นเป็นวิงแบ็กไม่ค่อยรุ่งว่ะเราต้องเป็น invert วิงแบ็กเว้ยเออต้องไปมั่วๆตรงกลางหน่อยรู้สึกว่าข้างในนี่แบบเราสู้อาร์เซนอลไม่ได้เลยนะครับแล้วทางโค้ชเหมือนจะรู้ตัวนะครับผมส่งยูเลียนบรันต์ลงมาแทนปาสกาลกรอสเพื่อเพิ่มมิติตรงกลางแล้วยิงลูกเอาไม่ได้ยิงนี่หว่าจ่ายแล้วยังไงได้ด้วยโอ้โหเป็นมิดฟิลด์มาเนี่ย อุ้ยเลือดลูกมันแรง ดีแคไลท์ ดีแคไลท์ให้มาโอเดกาดโอ้โหทำไมมันมันพลิกไปง่ายจังวะแล้วยิงลูกนี้อุ้ยหลุดกรอบครับ corner ของทางอาร์เซนอลครับ อีกประมาณไม่ถึงห้านาทีก่อนทดเวลานะครับทุกคนตอนนี้ เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วนะครับโอ้ยครอสมาโล่งๆโอ้ยโอเคมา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 เร็ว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 ได้อยู่ได้อยู่ไปเออนั่นแหละ ฉีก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 เดี๋ยวตามไปโอ้โหรีบจ่ายจังเอาฝากตรงกลางตรงกลางมีโอ้ มาดิ ล้ำไหมเนี่ยเอาไม่ล้ำกันไปสิครับไปสิครับตัดครับยังไงครับยิงโอ้โอเคโอเคเออถือว่ามีความพยายามจังหวะนี้ขอไปมั่วข้างในหน่อยนะ มันต้องบอลมันต้องตกถึงตีนกูบ้างแหละเอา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 ยังไงนี่ ยังไงนี่เอายิงเฮ้ยติดเอายิงเฮ้ยบล็อกโอ้โหเอาสองนาทีครับยังพอมีลุ้นเห็นกองเชียร์ข้างหลังมึงไหมนะเอาโอ้โหรีบโยนด้วยยังไงเอ้ยอย่านะอย่านะเก็บเล่นให้ได้เก็บเล่นได้อยู่นี่บ๊อบอยู่นี่ กูยิงโอ้โหโทษเลยว่ะโอ้เกมแรกเหมือนจะแพ้อาร์เซนอลเลยครับ เปิดหัวไม่ค่อยดีครับวันนี้เปิดมาหน้าก็แหกเลยครับ <laughs> โอ้แต่อาร์เซนอลแม่งแข็งแกร่งจริงตรงกลางคือแบบสู้ไม่ได้เลยปกติเวลาเราเจอใครตรงกลางเรากินหมดเลยนะเจออาร์เซนอลนี่คือแบบโอ้โหหมอบครับดูดูมันดีใจกันแหม มึงเหมือนมึงเข้าชิงแล้วงั้นแหละเดี๋ยวมึงรอเล็กเล็กสองเกมลีกกับเวอร์บวกขอข้ามเลยกันเพราะว่าลีกไม่น่ามีปัญหาแล้วตอนนี้อารมณ์ค้างกับอาร์เซนอลนะครับผมอยากเจออาร์เซนอลมากโอเค สองหนึ่งครับตารางคะแนนก็ยังนำอยู่แค่สองแต้มเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างยังเป็นปกตินะครับไปไปลุยกับอาร์เซนอลต่อเฮ้ยแต่ว่าก่อนไปลุยขอเติมความโหดหน่อยได้ skill point มาพอดีผมใส่ heading ยับยับเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเพิ่ม perk ไอตัว power header เข้ามานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจุดโทษกับฟรีคิกออกชั่วคราวเพราะว่ายังไม่ค่อยได้ใช้หรอกตอนนี้เอาไปใส่ heading ก่อนให้มันเต็มไปเลยเจ็ดเก้ายังใส่ได้อีกนะครับผมโอเคแปดสามแล้วก็ขอเอา reaction ออกแต้มหนึ่งตรงนี้ใส่ไว้แต้มเดียวได้ไม่เป็นไรเอาไปเติม heading นะครับผมแปดแปดเหลือเศษแต้มหนึ่งก็ใส่จุดโทษไปก่อนแล้วกันเผื่อเกมแม่งดราม่า perk jockey เอาออกครับใส่เป็น power header เข้าไปไม่รู้แหละยังไงเกมหน้าโค้ชก็ต้องให้กูขึ้นไปมงอ่ะมาครับแชมเปี้ยนลีกนัดตัดสินว่าใครจะได้เข้าชิงนะครับผมขอแก้ตัวหน่อย คนดีชอบแก้ไขอยู่แล้วเข้าทำเสือแล้วอย่าคิดว่าจะได้ออกไปได้ง่ายๆนะสองมาเกมเริ่มครับวันนี้เราตามแผนเลยนะครับผมจะพยายาม invert มากขึ้นเพราะว่านัดที่แล้วเราเกมริมเส้นเราทำอะไรไม่ได้เลยทั้งรุกและรับนะครับ ยังไงมาร์ติเนลลี่ ลากหาพื้นที่ว่างครับไปที่เมริโน เมริโน ดึงกลับมาบอบาเบอร์ครับตรงกลางมีสอดแล้วมีใครประกบไหม ออกกว้างครับบาเบอร์ เบนไว้ เบนไว้ให้ไปกาเบรียล ดีแคนไลท์ครับเล่นกับคาราฟิโอลี่โอ้โหคือถ้ากูไปอยู่พรีเมียร์ลีกกูต้องเจอบอลแบบนี้ใช่ไหมเฮ้ยอย่านะโอเค ตรงกลางโล่งมากเราต้องเชื่อมหน่อยทุกคน นั่นแหละจ่ายเออ ยังไงตบคืน แล้วยิงสวนเลน คือผมกะว่าประตูมันจะมันจะทิ้งตัวมาอีกทางไงผมก็เลยยิงสวนเฮ้ยยิงดีนะไอเดียดีแต่แม่งไม่ตรงกรอบ จาน เสียเหลี่ยมนะนี่เอ้า ชิบหายแล้ว โอ้ย โอ้โหสายยอมเจ็บฟรีเอ้าแล้วบอลไม่ออกด้วยตรงกลางยิงโอ้เรียบร้อยครับโอ้เสียของจัดเร็วอ่ะโอ้ บอบาเบอร์ครับผม สองศูนย์ครับตอนนี้ สกอร์รวม เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ๊อบ บ๊อบเป็นไรวะน่ะ เฮ้ย เจ็บเฉยคือหลังต้องดูครับว่าบ๊อบเอ้ยเหมือนจะหายเจ็บแล้วนะครับผมแต่คิวขึ้นเฉยๆ <laughs> ใจหายหมดพูดตรงๆเลยนะ เรายังสู้อาร์เซนอลไม่ได้วะโอ้โหนี่คือสิ่งที่กูจะต้องไปเจอเหรอวะเนี่ยเอา ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ยังพอมีเวลาเล่นดีๆส่งเอาไม่ส่งอ่ะสักคนหนึ่งเออกูจัดให้เออเฮ้ยไม่แน่ว่ะมาแล้วครับผมตอนนี้ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตามตีเสมอได้สำเร็จครับสกอร์รวม สองหนึ่ง นะครับผมตอนแรกแอบถอดใจแล้วตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่นะผมลืมเรื่องแผลเป็นไปเลยว่ะเกมที่แล้วอ่ะไม่เป็นไร เอาเป็นว่าถ้าเกมนี้สามารถพลิกเข้ารอบได้ถือว่าโมฆะแล้วกันนะล้างบาปล้างบาป อุ้ย ไม่ใช่ล้างบาปเขาเรียกว่าล้างแผลโอ้ยที่หมายโอเดกาดโอ้ยได้อยู่ ไป ยังไงครับโมเมนตัมเริ่มมาว่ะได้กลิ่นความเจริญยังไงโอ้ยชิบหายแล้วดีแค่ไลท์ ให้ไปเบนไว้ครับกลับตำแหน่งก่อนโอ้โหตำแหน่งตอนนี้คือซ้อนกันมั่วหมดนะครับผมไลท์เล่นกับมาริโน่ ให้ไปที่มาร์ติเนลลี่ซาก้าเกมรับอย่าเสียเพิ่มพอเดี๋ยวกูพยายามหาทางยิงให้โอ้โหปัดได้ครับฝากด้วยเพื่อนฝากด้วยไปละ จังหวะนี้คอนเนอร์อาร์เซนอลโยนมาเออหวานถึงก่อนไหมเอาถึงก่อนด้วย ฝาก โอ้โหมันเร็วจังวะทิมเบอร์คอนเนอร์ของอาร์เซนอลครับนาทีเจ็ดสิบแล้วเด้อจะทำอะไรรีบทำเด้อโมมาเออยังไงมีใครไม่ไม่มีใครนำหนุนเลยว่ะ ต้องดวลหนึ่งหนึ่งละไป หนึ่งหนึ่งไหวไหมไม่ไหวมีเติมมีเติมหักโอ้โอ้อะไรวะ โอ้โหถ้ามึงจะเปิดช่องให้มันมาขนาดนี้มึงไม่ปูพรมแดงให้มันเดินมายิงเลยล่ะ บาซูก้า เอ้ย ก็ช่วยทางให้กูส่งบอลได้หน่อยแบบนี้จะส่งให้ใครล่ะเนี่ยโอ้ยเออผู้ตัดสินทดสองนาทีครับโอ้ท้อว่ะ ท้อเลยว่ะ แบบนี้แบบนี้เป็นเป็นท้อโอ้โหดูมันเลาะ ยังไงเฮ้ยสามสิบวิทันนะเนี่ยสี่สิบวิออกบอลไป เออเอา โอ้ ทุกคนผมทำเต็มที่แล้วว่ะแต่แต่ทีมเราสู้อาร์เซนอลไม่ได้เลยเว้ยคือแบบไม่ได้เลยอ่ะพยายามมาช่วยเกมรุกแบบเต็มที่แล้วแต่ก็ได้มาแค่ลูกเดียวครับทุกคนโอ้ทีมกูช่วงนี้เป็นไรวะเนี่ยคุณดู performance ทีมผมดิ โอ้หัวจะปวดเลยครับไม่ได้แชมป์ยูฟ่าไม่เป็นไรแต่บุนเดสลีกาต้องได้นะอันนี้ไฟบังคับเลยผมว่า part นี้จบวันนี้แหละครับเพราะมันเหลือแค่สองเกมแล้วยังไงบุนเดสลีกาก็ต้องได้อุตส่าห์แบบโอ้โหลุ้นลุ้นไร้พ่ายเลยนะเว้ยจะไม่ได้สักถ้วยนี่มันก็ไม่ใช่สรุปอาร์เซนอลเข้าชิงกับมาดริดนะครับผมแพ้แบบสู้ไม่ได้จริงๆคือถ้าเราเป็นกลางรุกหรือเป็นกองหน้าไม่ยังพอแบบยังพอแบกไหวนะพอมาเล่นแบ็คแล้วแบบโอ้โหมันยากไปหมดครับขนาดเราตั้งใจไปมงนะยังแทบไม่ได้ corner เลยนะครับผมบอลแม่งคนละตีนจัดอ่ะเลขอะไรจ๊ะสามสิบสามเหรอกูโดนไอ้ตำนานเบอร์สามสิบสามยิงตกรอบมาไม่พอใช่ไหมเบอร์สามสิบสามอันนี้เป็นรอยที่ปากด้านบนนะครับผมเอ้ยแต่ว่าเราแพ้สองเกมติดนี่หว่าต้องหมุนอีกทีนึง เฮ้ย เฮ้ยเลขน้อยว่ะ เจ็ดแปดเจ็ดครับเลขน้อยแบบนี้แสดงว่า โอ้โห กูเอาเมื่อกี้ดีกว่า <laughs> แผลเดียวกันกับตรงหน้าผมเลยเนี่ย เห็นป่ะไม่รู้นะ เออ เมื่อก่อนมันจะชัดกว่านี้แต่ว่าตอนนี้มันจางแล้ว บางคนสงสัยหน้าไปทำอะไรมา ผมไปกินกล้วยตรงระเบียงครับ แล้วตกลงมาเหล็กทิ่ม ตอนเด็กน้อยผมค่อนข้างซน สงสัยตอนนั้นผมอยากไปดูลิงแล้วพ่อไม่พาไปมั้ง ก็เลยเป็นลิงเองแม่งเลย นี่ถ้ายุคนั้นมันมีแว่น VITURE Pro เอ็กซ์ อาร์ Glasses เนี่ย ผมคงไม่ต้องเสี่ยงชีวิตตัวเองขนาดนี้นะครับ เพราะว่านี่คือแว่น เอ อาร์ ที่สามารถใช้แทนจอใหญ่ได้เลย ใส่แล้วเหมือนมีจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วอยู่ตรงหน้าเลยครับ ไม่ว่าจะใช้เล่นเกมดูหนังหรือดูลิงได้หมดเลย แล้วเราสามารถแปลงภาพลิงจาก สอง มิติเป็น สาม มิติได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าดูกันให้หนำใจไปเลย ตัวจอนี่คือสว่างมากๆนะครับ ต่อให้ใช้ในห้องที่มันสว่างๆเนี่ยก็ยังเห็นภาพชัดเจนครับผม แถมยังใช้ได้กับหลายอุปกรณ์ครับผม ไม่ว่าจะเป็น พี สี่ พี ห้า Nintendo Switch คอม iPhone ได้หมดครับ และฟีเจอร์ที่เด็ดที่สุดเลยนะก็คือมันสามารถปรับสายตาสั้นยาวได้ครับ ใครที่สายตาสั้นไม่เกิน ห้าร้อยเนี่ยสามารถปรับแว่นตรงนี้แล้วก็นั่งดูได้เลย ฟีเจอร์นี้แฟนผมชอบมากนะครับผม เพราะว่าเขาสายตาสั้น ส่วนในที่คล้องคอผมอยู่ตอนนี้มันคือตัว neckband ครับ มันจะไว้ใช้แทนมือถือเราเนี่ยแหละ เผื่อใครแบบเฮ้ยพกโทรศัพท์เราไม่สะดวก เพราะว่าในตัว neckband มันจะมีแอปของมันนะครับ ซึ่งผมมองว่าอันนี้มีก็ดีไม่มีก็ได้ ส่วนมากผมจะไม่ได้ใส่เล่นเกมหรอกครับ ผมจะใส่นอนดู Netflix มากกว่า บอกเลยว่า feel เหมือนอยู่ในโรงหนังนะครับ แค่ไม่มีป๊อปคอร์น แต่จริงๆก็ซื้อมากินเองได้นะป๊อปคอร์นเนี่ย ใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แล้วก็ปักตะกร้าไว้นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าขายดีที่สุดในอเมริกาเลยในสายแว่น เอ อาร์ นะ จริงๆเขาส่งมาให้ผมตั้งนานแล้ว แต่ผมเอามาลองใช้ก่อนอาทิตย์หนึ่งก่อนจะมารีวิว ซึ่งบอกเลยว่ามันเปิดประสบการณ์การนอนดูหนังของผมอย่างมากครับ ใครอยากเอามาใช้เล่นเกมดูหนังหรือทำงานเนี่ยไปจัดกันได้นะครับ นัดนี้ขอแค่ผลเสมอเราก็แทบจะคว้าแชมป์เลยนะทุกคน เพราะว่าทางบาเยิร์นเนี่ยตามเราอยู่สองแต้ม แล้วลูกได้เสียเราห่างเป็นสิบลูกเลยแหละครับ เอา เอาหน่อยเว้ย เลเวอร์ก็ไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง เราก็เจอมาหมดแล้วนะครับผม เอาให้มันจบในเกมนี้ นัดหน้าจะได้ไม่ต้องเล่นนะครับ รอชูถ้วยอย่างเดียว ไม่เอา ไม่เจิมดีกว่า เดี๋ยวแตก <laughs> เอาตามเกมไป บ๊อบ บ๊อบ รอ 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 รอเพื่อน เพื่อนไม่มา ช่องเต็ม ฝากกลาง บาว่าให้ซาบิเซอร์ เออ เนี่ย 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 เออ สวย เออ นั่นแหละ แล้วก็ยิง เออ ทำไมไม่เล่นแบบนี้ ตั้งแต่แรกแล้ว ยังไง หยอดเสาไกลว่างอยู่ โอ้โห จานเห็นบอล เอาไม่เห็น เอายังไงดิ เอา คืนมาแล้ว กดเลย โอ้โห โอ้ย ครอสยาวแบบนี้ ไม่ได้แอมผมหรอก พักอกสวยครับ บ๊อบ เล่นกับกรอส อีเทน กรอส โอ้ย กรอส โอ้โห วันอะไรวะเนี่ย กรอส จ่ายพลาด จะบ้า ฮอมแมน วี เอส ไม่ได้กินผมหรอก ยังไง ซาบิเซอร์ ให้ ยังอยู่ที่ซาบิเซอร์ครับ เฮ้ย มีช่องนี้ มีช่องนี้ นั่นแหละ ไปแล้วจ้า ล็อกเข้าขวาหนึ่งที แล้วไหลให้เพื่อนจังหวะนี้ยิง เออ แค่นั้นแหละ โอ้โห หนึ่งศูนย์ครับ สกอร์นี้อาจจะทำให้เสือใต้กลายเป็นเสือหงอยนะครับ <laughs> น่าจะนั่งหงอยอยู่ ขอแค่ไม่แพ้ครับวันนี้ไม่น่าจะยากเกินความสามารถนะ เพราะว่าทางเลเวอร์ก็ คือจริงๆก็เจออาร์นอนมา พอมาเจอเลเวอร์ปุ๊บรู้สึกว่าเลเวอร์มันก็ไม่ได้ต่อบอลเร็วหรือแม่นขนาดนั้นน่ะ เออมันยังพอเฮ้ย อืม คือปากกูเนี่ยจริงๆถ้าไม่ต้องพากนะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้จะได้ไม่ต้องพูดอะไรแบบนี้ออกมา โอ้พูดทีก็โดนทีนะครับ กูจะว่า บ๊อบหมงตั้งสวย กิเต้น อ่ะฮะโอ้โห อู้ว้าวช่องช่องนี้กองนะโอ้โห อ่าได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรค่อยไปค่อยไปอะไรครับไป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 โอ้โหจ่ายแบบบ๊อบบ๊อบเอ้า ล้ำหน้าครับเรซี่ น้ำชา จังหวะนี้เอาโอ้ตรงกลางต้องต้องสอนให้เพื่อนต้องสอนให้เพื่อนแล้วยังไงครับ เอ้ยโอ้โหหวานเจี๊ยบ โอ้ยหลุดเดียวแต่จับจังหวะแรกไม่ดีแต่ได้อยู่บ๊อบโอ้โห เฮ้ยบอลเอาได้อยู่จิ้มโอ้โหติดเซฟ โอ้โหขอสักลูกเถอะวันนี้อาจารย์ ลูกทุ่มของดอร์ทมุนด์ครับโอ้ย ยังไง สวยบ๊อบฝากเพื่อนเพื่อนยังไงเพื่อนยิงเลยโอ้โหปัดได้แล้วเอ้ยยิงซ้ำโอ้โห สองหนึ่งเลยครับเอาละครับเสือใต้เมื่อกี้จากที่มีความหวังตอนนี้กลับไปเป็นเสือหงอยแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห ขอแค่รักษาสกอร์นี้ให้ได้นะวันนี้กูว่ากูเล่นไม่ค่อยดีว่ะขอทีมชนะพอวันนี้ เฮ้ยกลางอากาศฝากด้วยเพื่อนสวยมาก บ๊อบโอ้ยบัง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  สวยเอ้าโอ้จานคนกำลังเล่นอยู่โอ้โหอ้าวจบครึ่งแรกครับวันนี้เราจะไม่ยิงจริงๆใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยคลายความกดดันหน่อยวันนี้ รอแซฟ โอ้โหกูเห็นมันมาแต่ไกลเลยดีที่ไม่เจ็บนะครับบ๊อบน้ำชา เพราะ นั่นไงแม่งพูดแต่เลเวอร์มันก็ประกบตัวดีว่ะ เฮ้ย เอา เอา อะไรวะนะสองสองเลยครับเวียสนี่ถ้ากูต้องอยู่ทีมนี้ต่อนี่ โอ้ปวดหัวเหมือนกันนะเนี่ยรู้สึกว่าแนวรับกูเริ่มประสาทแดกแล้วตอนนี้คูราซี่เฮ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหเสียบขนาดนี้เอ้าโอ้ยโอเคโอเคแก้ดี อันนี้มี่พลิกไปเองไม่ได้แล้วเอ้ยยิงโอ้โหมาดิเพื่อนกูเก่งขอโทษที <laughs> โอ้คูราซี่ครับ ดีดลูกนี้บอลโค้งๆเข้าหน้าต่างไปเลยครับผมตอนนี้ทางบาเยิร์นต้องเชียร์ให้เลเวอร์ยิงสองลูกนะครับโอ้แต่ยิงดีมากลูกนี้ ปิงปอง เอา สวยเลย สวยเลยนี่ เออกิเทนเร็วอยู่แล้วเร็วอยู่แล้วเพื่อนรอก่อนไม่มั่นใจรอก่อนได้อย่ามีสกอร์เหมือนชาวบ้านเขาจับแล้วดีดเรียบร้อยเอาจนได้ครับบอลบาซูก้าโอ้สี่ประตูต่อสองครับนี่ <laughs> โอ้โหแหมหล่อเหลือเกินอ่ะเอาภาพไปแบบเต็มๆนะครับผมกำลังจะเป็นบ๊อบคนแรกที่คว้าแชมป์ลีกนอกอังกฤษได้นะครับผมแล้วยิงโอ้โห เอาเอาเอาถ้วยมาเอาถ้วยมาเลยดีกว่านาทีสุดท้ายกำลังจะหมดไปครับผมวินาทีแชมป์บุนเดสลีกามาแล้วเตะแจกแฟนบอลเลยอื้อ ยังไงผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับแชมป์บุนเดสลีกาของดอร์ทมุนด์ครับผมโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ จากที่ตอนแรกจะเป็นแชมป์ไร้พ่ายให้ได้ กลายเป็นว่าเกือบที่จะไม่ได้อะไรสักอย่างนะครับผม ตกรอบ ยู ซี แอล ตกรอบบอลถ้วยดีที่แบบวัดกันนะสุดท้ายเราเป็นแชมป์แซงบาเยิร์นนะครับผมฤดูกาลนี้ถ้าจบมือเปล่านี่ผมโคตรเซ็งเลยนะ คือมาดีจัดๆเลยอะนะครับ เอาฟุตบอลมันก็อย่างนี้แหละครับผม มีผิดหวังบ้าง สมหวังบ้างปะปนกันไปนะ ตัดภาพมาที่ Signal Iduna Park เลยครับ ก็ถือว่าเป็นภาพที่นะ ดูแล้วก็ได้พอชื่นใจได้บ้างนะครับผม ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้แชมป์อะไรหรอก ขอแค่แบบว่า เออ แบบให้มันเตะบอลโอเคก็ก็ก็ดีแล้วใช่ไหมล่ะ เออ แต่ก็ได้แชมป์ลีกตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยนะครับผม โอ้โห แล้วเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันด้วย ครั้งล่าสุดที่ทำได้เนี่ย คือซีรีส์น้าสันติตอนคุมชาลเก้นะครับผม ส่วน player mode เนี่ย บ็อบบาซูก้าคือคนแรกเลยครับ ที่มาคว้าแชมป์นอกลีกอังกฤษ โอ้ว้าว มาอ่ะแล้วบ๊อบไปไหนวะน่ะ เออ เฮ้ย บ๊อบอยู่ไหนอะอ๋อ อยู่ข้างหลัง <laughs> โอเค เออ อ่า ถือว่ามีอะไรติดไม้ติดมือนะครับผม หนึ่งแชมป์ลาลิก้าก่อนไปประจนภัยครั้งใหม่นะครับ เพื่อนๆอยากติดตามกันต่อไหม หรือว่าอะไรยังไงก็บอกกันได้นะครับผม สนุกมากน้อยแค่ไหนก็ลองคุยกันนะครับ ช่วงปิดฤดูกาลก็นะพักผ่อนหน่อยบ๊อบ แต่ผมคิดว่าไอ้บ๊อบบาซูก้าเนี่ยมันสูงอ่ะ มันสูงขึ้นนิดนึงอ่ะโอเคแล้ว แต่ผมว่ามันควรจะหนาเหมือนเดิมเว้ย เดี๋ยวช่วงปิดฤดูกาลผมให้บ๊อบมันไปเข้าฟิตเนสแล้วก็ไป bulk ตัวเองหน่อยนะครับผม จะได้ตัวใหญ่ๆนะครับ เออ รู้สึกว่าตัวหนาแล้วจังหวะกระโดด take อะไรเงี้ยแม่งดี จบไปเรียบร้อยนะครับผม โอ้โห ก็ยังอุตส่าห์ได้ เอาบ๊อบ โอ้โห ยังไงดิ คานาวาโร่ มามอบ เอา เอาไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ มึงเรียกกูมาดูทำไมเนี่ย กูกลับบ้านดีกว่า อะไรวะ เฮลิเคนได้เฉย เออ มันเป็น มันขึ้น cutscene มา มันต้องเป็นตัวละครเราได้ดิวะ โอ้โอ้พอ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 ปิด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  <laughs> ก็ถือว่าปิดซีซั่นไปแบบฮ่าๆนะครับผม <laughs> หลังจากที่สองสัปดาห์ล่าสุดนี้ก็โอ้โห ตึงๆทั้งนั้น เฮ้ย เห็นแล้วก็เซ็ง กูมันตัวรับอะเนาะ เออ มันจะไปสำคัญอะไรเท่าตัวรุกล่ะ เก็บ เอ็ม วี พี ไปตั้งเยอะ ยิงไป สิบสาม ประตู ในฐานะแบ็กซ้าย ไม่ให้กูติดแคนดิเดตเลยสักกะติด แอสซิสต์ก็ติดที่สอง โอ้ น่าน้อยใจนะ การเล่นเป็นตัวรับเนี่ย สรุปแล้วลาลิก้าก็เป็นของเรานะครับ ดีเอฟเบโพคาเป็นของใครจ้า บาเยิร์นก็ไม่ได้มือเปล่านี่ ถ้าบาเยิร์นมือเปล่านี้เคนจะได้รางวัลไหมนะไม่รู้เหมือนกันเว้ย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นไง ไหนดู เอ้ยยังไม่เตะ ไม่เป็นไร งั้นกูขอไปแห่ถ้วยรอนะครับผม โอ้โห แชมป์เอ้ย หน้ารถเลยเหรอ <laughs> เออ เอาเว้ย ดูครับบรรยากาศการฉลองแชมป์รอบๆเมืองนะครับผม คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าฤดูกาลนี้จบมือเปล่านี่กูโดนดราม่าหนักแน่เลย <laughs> ไอ้มาแบบดีมากคาดหวังไว้สูงจัด เออ อ่ะ แอบไปดูอีกรอบสิแชมเปี้ยนลีกสรุปยังไง อาร์เซนอลได้ว่ะ โอ้โห เอาถือว่าสมศักดิ์ศรีเว้ย เราแพ้ให้กับทีมที่เป็นแชมป์ครับทุกคน ส่วนยูโรปาลีกใครได้ อุ้ย สเปอร์ อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูพาเอา คอนเฟอเรนซ์เป็นทางด้านของเชลซีนะครับผม ซีซั่นนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสนุกแล้วก็ความทุกข์ปะปนกันไปนะครับ ก็น่าจะครบรสตามสไตล์ช่องเราแหละ เพราะสารภาพจริงๆผมแบบเสียวมากเลยด้วยว่าแบบจะไม่ได้อะไรสักอย่างเนี่ย นี่สินะพลังแห่งความคาดหวังนะครับผม โอ้โห นี่น่าจะเป็นซีรีส์แรกเลยที่ผมมาเล่นเป็นตัวรับแบบจริงจังเป็นซีรีส์หลักนะครับผม ผิดถูกเล่นดีแย่ยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ทุกคนสามารถพิมพ์คอมเมนต์ความคิดเห็นเกี่ยวกับซีรีส์นี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปนั่งอ่านทุกคนเลย ก่อนจากกันไปก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามไอ้เจ้าบ็อบบาซูก้ามาจนถึงตอนจบนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตปล่อยเจ้าบ๊อบไปฉลองแชมป์กับเพื่อนๆนะครับผม และถ้าใครยังไม่ได้ไปไหนฝากคลิปทางขวามือนี้ด้วยนะครับ ลองเลือกๆจิ้มๆดูๆกันได้ สนุกเหมือนกันหมดนะครับ แต่อาจจะคนละรสชาตินะ ก็ลองไปเลือกกันดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ